สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่าน ของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC FC เห็นอะไรไกลๆ นู่นไหมคะ พี่คาดแล้วไม่ผิดเลย ดีนะที่พี่ถ่ายรูปเมื่อวานนี้ค่ะ พี่นึกแล้วว่าเขาจะต้องมาเกี่ยวข้าวค่ะ FC เขามาเกี่ยวข้าวบาร์เลย์ค่ะทุกคน นี่ค่ะ โอ้โห Wanapa คาดอะไรนะไม่ผิดเลยค่ะ FC นู่นค่ะ ดูไกลๆ นู่นค่ะ เฮ้ย น้องผึ้งมันตามเราเว้ย เฮ้ย นั่นค่ะ FC เป็นไง FC ค่ะ วันนี้เราเลิกงานมาเราก็ได้ช็อตเลยค่ะทุกคน นั่นค่ะ พี่ไม่คิดว่าพี่จะเจอเขามาเกี่ยวข้าวค่ะ FC แล้วเราก็ได้ถ่ายรูปนะคะเนี่ย กล้องพี่มันมัวหรือเปล่าคะ FC ถ้ากล้องพี่มัวก็ช่วยบอกพี่ด้วยนะคะ FC เพราะว่าพี่ก็ไม่รู้นะ ว่าจะล้างหน้ากล้องยังไงเนาะทุกคนเนาะ ถึงจะไม่มัวนะคะ เพราะว่าพี่ไปดูฟิล์มของพี่เนาะ ดูวิดีโอของพี่น่ะ มันมัวค่ะ FC ถ้าใครมีน้ำยาเนาะ มีน้ำยาดีๆ หรือว่าเอาอะไรล้างกล้องของคุณนะคะ ก็ช่วยแนะนำพี่ Wanapa Danmark หน่อยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ดูค่ะ มาถึงเลิกงานมาได้เห็นเขาเกี่ยวข้าวพอดีค่ะทุกคน โอ้โห ขอบคุณพระเจ้าเลย นี่ค่ะ รถเขาใหญ่มาก ใหญ่ยิ่งกว่าบ้านเราเลยนะคะ <laughs> ทุกคน โม้ โม้ ก็ใหญ่จริงๆ ค่ะ ใหญ่กว่ารถแถวบ้านเราเนาะทุกคนเนาะ ก็นี่ค่ะ พี่ก็อยากจะหาช็อตเด็ดแบบนี้มานานแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าไม่เคยได้เจอสักทีค่ะ เพราะว่าเขาจะเกี่ยวช่วงที่ผู้คนทำงานนะคะ ช่วงที่ผู้คนไม่เดินมาตามถนน หรือว่าอะไรนะ จราจรบ่ จราจรติดขัดหรืออะไรนี่นะคะ ทุกคน เขาจะมาเกี่ยวไอ้ตอนที่เงียบๆ นะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เราได้เห็นภาพจะๆ เลยค่ะ นี่ใหญ่จริง ใหญ่จริง แต่ว่านี่ค่ะ แต่เราไม่สามารถที่จะเข้าไปใกล้ได้นะคะ FC พี่ก็ซูมได้แค่นี้เนาะ แต่ว่า FC นี่ เห็นไหม พี่จะซูมให้ได้แค่นี้ค่ะ เพราะว่าเราไม่เห็นเคียวเขาเลยค่ะ FC เพราะว่าเคียวของเขาน่ะที่เกี่ยวลงไปน่ะ เราไม่ได้เห็นค่ะว่ามันเร็วขนาดไหนเนาะทุกคนเนาะ ถ้าเข้าไปก็จะเสียงดังมากค่ะ FC นะคะ ตอนนี้เราก็ เห็นแล้วเขาจะเกี่ยวเก็บเข้าไปในนั้นเลยนะคะ FC แล้วเขาก็จะเอารถบรรทุกมา หรือว่ามีรถบรรทุกจอดอยู่ที่ใดที่หนึ่งค่ะ FC แล้วเขาก็ไปถ่ายลงมานะคะ นั่นคือไอ้ตรงท่อนะ มันก็คล้ายๆ กับเรานั่นแหละเนาะ ท่อของเรา เราก็จะถ่ายลงไปในไอ้รถ 10 ล้ออีกคันหนึ่งนะคะทุกคน พี่ว่าแล้วว่าเขาจะต้องมาไอ้เกี่ยวข้าวไม่วันสองวันนี้ เพราะว่าไอ้ต้นไอ้ข้าวบาร์เลย์ของเขานี่ ไอ้คอหักแล้วนะคะ FC ก็หมายความว่าถ้าจะรอให้นานกว่านี้ก็คือจะหลุดลงดินเลยนะคะ FC จะไม่สามารถที่จะเกี่ยวเข้าไปในเครื่องไอ้จักรของเขาหรือว่าเครื่องเกี่ยวข้าวของเขาได้นะคะ FC พี่ว่าจะจบคลิปแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าพี่เห็นรถเขามาแล้วค่ะนั่น เขาจะปล่อยข้าวลงมาอย่างนั้นเลยนะคะ FC เห็นไหมคะ เขาจะปล่อยข้าวลงมาแบบนั้นเลยค่ะ FC มาถ่ายลงไปในไอ้รถคันสีเขียวนะคะ เห็นไหม รถ 10 ล้อคันสีเขียวนะคะ FC นั่นน่ะ พี่มัวแต่ไอ้ก้มเก็บไอ้นี่เนาะ พี่ก็เลยไม่เห็นรถคันสีเขียวมาค่ะ FC แทรกเตอร์ค่ะ FC นั่นค่ะ ทีนี้เขาก็ปล่อยเม็ดข้าวบาร์เลย์ลงมาในรถคันสีเขียวค่ะ เพื่อจะถ่ายออกจากไอ้รถที่เกี่ยวนะคะ เรารออีกแป๊บหนึ่งนะคะ เนี่ยเขาขับถอยไปแล้วค่ะ FC นี่ค่ะ แหม นึกว่าจะไม่ได้เห็นซะแล้ว นี่ค่ะ แล้วเขาก็จะขับถอยพอเต็มแล้วเขาก็จะ ไอ้รถคันนั้นก็จะเกี่ยวต่อไปค่ะ เพราะว่ามันเต็มถังเนาะทุกคนเนาะ นี่ค่ะ ทุ่งนาของเขาเป็นแบบนี้ค่ะ FC สามารถที่จะรถเข้าไปลงเข้าไปได้โดยที่ไม่จมค่ะ เพราะว่าดินของเขานี่แน่นมากนะคะ แล้วก็รากข้าวของเขาน่ะ มันก็ไม่ได้ลึกเหมือนรากข้าวบ้านเรานะคะ FC รากข้าวของเขาก็แค่ไอ้รอให้ดูดน้ำหรืออะไรประมาณนั้นนะคะ รากก็ไม่ลงลึก แล้วเขาก็เวลาเขาไถนานะคะ เขาก็แค่รอ แค่ให้รากข้าวมันพอดีค่ะ ส่วนดินข้างล่างนั้นก็แข็งเด๊ะเลยนะคะ ซึ่งรถลงไปก็คือไม่มีทางที่จะจมค่ะ FC นี่ค่ะ แหม พี่นึกว่าจะไม่ได้ช็อตเด็ดซะแล้วนะคะ แต่รถคันนั้นก็ไอ้บรรทุกได้เยอะเหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนคันที่เกี่ยวนะคะ FC คันที่เกี่ยวเขาจะใส่ไม่ได้เยอะค่ะ โอ้ย คนวิ่งไปแล้ว นี่เขาวิ่งค่ะ วิ่ง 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 แล้วไม่ทัน เอาวิ่งตามตูดค่ะ สงสัยจะต้องไปช่วยอะไรสักอย่างนะ แต่ว่าฝุ่นมันก็เยอะมากนะคะ FC เอาวิ่งแล้ว เอาลงไปเก็บอะไรก็ไม่รู้ค่ะ FC นี่ค่ะ FC แหมพี่นึกว่าจะไม่ได้ช็อตเด็ดซะแล้ว และรถคันนี้ก็ไม่เต็มนะคะ ก็บรรทุกได้หลายสิบตันเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นคันใหญ่มากค่ะ FC นี่ค่ะ ส่วนคันนั้นก็จะเกี่ยวไปอย่างนั้นเลยนะคะ พอเต็มแล้วคันนี้ก็จะวิ่งตามไปค่ะ FC นี่ค่ะ เนาะ เขาวิ่งไปไอ้นั่น ไอ้ฟางค่ะ FC เขาจะไปดูว่าไอ้มันหลุดหรือว่าอะไรนะคะ FC โอเคค่ะ FC นี่ค่ะ เขาก็ถอยหลัง โอ้ย เขาถอยหลังมา อ๋อ เขาจะเลี้ยวค่ะ นี่ค่ะ แหมพี่นึกว่าจะไม่ได้เจอซะแล้วค่ะ FC โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะทุกคน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ FC ขอบคุณมากนะคะ ไอ้ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามพี่ Wanapa Danmark ตลอดนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่เนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าไอ้ YouTube ก็ต้องพึ่ง FC ดูนะคะ พึ่งคนดู ถ้าไม่มีใครดูก็จะทำ YouTube เพื่ออะไรเนาะทุกคนเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ คุณเขาวิ่งตามรถไปทำไมเนาะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย